สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา unbox ไฟฉายที่ทางร้าน เพิ่งได้มาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ เป็น ACEBEAM TK สิบเจ็ด ที ไอ เป็น Limited Edition ซึ่งผู้ผลิตผลิตออกมาจำนวนจำกัด คือ ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้น ใน ห้าร้อย ชิ้นนี้จะประกอบไปด้วยหลอด สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแต่ละชนิดนั้นผลิตออกมาจำนวนเท่าไหร่ ก็คือจะมีหลอดที่เป็น Samsung หลอด Osram แล้วก็ Nichia สำหรับที่ทางร้านซื้อมานี้จะเป็นหลอด Osram นะคะ คุณสมบัติของแต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันไป ก็คือสำหรับหลอด Samsung จะให้แสงสว่างที่ สองพันสามร้อย ลูเมน ให้แสงกว้าง สำหรับรุ่นนี้เป็น เป็น Osram นี่จะให้ความสว่างที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมน ให้แสงพุ่ง แสงไปไกลนะคะ ส่วน Nichia จะเป็นลักษณะแสงนุ่มสบายตาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมน ตัว body จะเป็นไทเทเนียมอลลอยหล่อขึ้นมาทั้งชิ้นนะคะ เป็นการหล่อขึ้นมาเลย สำหรับเลนส์หน้าปัดจะมีการบรรจุแสงทริเทียม สารทริเทียมเข้าไป เพื่อให้เกิดการเรืองแสงเมื่ออยู่ในที่มืดนะคะ ตัวคลิปจะเป็น handmade ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป เพราะว่าทำจาก handmade จะเป็นทองเหลืองนะคะ ตัวที่เป็นลายลวดลายจะเป็นทองเหลือง มีหมุดยึดสามตัวเป็นทองเหลือง สำหรับวัสดุจะเป็น silver เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวสวิตช์เปิดปิดอยู่ข้างหลัง เป็น stainless steel นะคะ ซึ่งทำให้มีความคงทน เกิดการเป็นสนิมยาก ซึ่งเปิดได้นะคะ เปิดได้ ข้างในก็จะมีสปริงอยู่ ในเป็นทองเหลือง